ครับ ไปยามด่างนะครับผม ยามมองนะครับ FC ใส่เต็มเมื่อวานนะครับผม ตอนเย็นเมื่อวาน วันนี้ก็ไปเก็บปลานะครับผม เก็บปลานั่นนะ เก็บปลาหรือเก็บด่างไม่รู้นะ FC เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับผม <coughs> ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้จีจี้เหรอ จีจี้กับอะไร ไอ้นี่หลง หลงฝั่งนี้ ดูปลาเอ้ย ดูปลามัน <coughs> โอ้โห
เรามายามมอง
โอ้โห โอ้โห แต่ไม่ได้ติดด่างนะ
ไล่ปลานะ FC ดูเมื่อกี้นี่ นี่นะ FC พี่บ่าวก็ไล่ปลานะ เฮ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวเราเอาตัว
อ๋อ นี่คืออุปกรณ์บ่ ใช่ ไอ้ยา
เอาแบบเองได้นี่
ทำเองเลย
ใช่
ไอ้ยา
ไอเดียเจ๋ง
นี่คืออุปกรณ์ไล่ปลานะท่านผู้ชม คือใช้ได้ผลบ่ เมื่อวานจริงๆ มันได้จริงๆ บ่ แสดงว่าเราควรที่จะมาไล่ปลาตอนกลางวันเนาะ ตอนเที่ยงเห็นเขานิยมกัน ประมาณช่วงเกือบเที่ยงๆ เนี่ยไล่ปลา ก็คือจะมีอุปกรณ์ทำแบบนี้นะ FC ไหนโชว์ใกล้ๆ หน่อย นี่ อันนี้ถ้าใครจำได้เนาะ อาจจะเคยเห็นนะ FC
อยู่แต่โบราณทุกวันนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้ว
อันนี้คือสมัยตอนเด็กๆ ผมก็เคยเห็นเขาทำกันแบบนี้นะ FC
ใช่
เวลาลงไปในน้ำแล้วมันจะเสียงดังมากเลยเนาะ
ใช่ นั่นเลยแหละ
นี่นะ FC มันอยู่ในน้ำนี่มันเสียงมันดังมากเลยนะ ไอ้ข้องแข้งข้องแข้งนี่ เหล็กมัน
เฮ้ย รอนู่น
ฮะ
รอตรงนู้นเลย ปลาช่อนโดดนะ
เดี๋ยวไปดูปลาช่อนโดดนะ FC หลัง เดี๋ยวดูไอ้ช่อนนะ เฮ้ย นั่นไง พี่บ่าว มีอยู่ไหน นี่ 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 พี่บ่าว ได้ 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 เอ้ยยา
มีปลาป่ะ
มี มันดิกๆ แล้ว นี่นะ FC พี่บ่าวก็กำลังไล่ปลาอยู่ นี่นะคืออุปกรณ์ไล่ปลาที่ทำขึ้นมาเองเนาะ คือจริงๆ มันมีมานานแล้ว แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้เอามาใช้เนาะ ก็เลยทำขึ้นมาย้อนยุคนะ FC มัน นั่นนั่นนั่น พี่บ่าว พี่บ่าว เฮ้ย ได้ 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 เฮ้ย ได้ผลว่ะ เฮ้ย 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 FC ได้จริงๆ ด้วย ไอ้ยา เฮ้ย มันคือเนาะ โอ้ มันช่วยได้เยอะเลย ไอ้ยา ไม่รู้มันโดนหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ มันโดนแต่มันติดไม่รู้ มันวิ่งเนาะ เมื่อกี้นี่ปลาวิ่งเนาะ นี่นะ FC เฮ้ย นี่ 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 พี่บ่าว มันมุดลงดินนี่ นี่ นี่ นี่
มันดึงดางเปล่า
ไม่รู้ดิ นั่น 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 ตึกแล้ว ตึกแล้ว เฮ้ย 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 วิ่ง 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 เอาเลย เอาเลย พี่บ่าว ได้ไหม
หลุดเชียวอ่ะ
มันหลุดเหรอ อุ้ย
ติดของเลย เห็นไหม
เอาไหม เอาไหม
เห็นไหม เล่นมาก่อน
โอ้ย หลุด FC
อันใหญ่ไหมนะ
ปลาใหญ่นะเมื่อกี้เนี่ยวิ่งต่ำ โอ้ย หลุด โอ้โหย ไล่ฝั่งโน้นบอกทีนี้ ไอ้ยา โอ้ อุปกรณ์นี้มันใช้ได้ผลเนาะ กี่ปีกี่ปีมันก็ยัง ปลามันก็ยังโง่อยู่เนาะ
บ่วงหนู เนี่ยวะ บ่วงหนูเนาะ
ตรงนี้ก็บ่วงหนูเลยบ่ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้นี่ ตึกตึกแล้วนี่
นี่วะ
นี่อ่ะ มันมุดมุดโผล่โผล่แล้วเนี่ย ไอ้ยา FC ใช้ได้ผลเฉยเลย ไม่ธรรมดานี่อุปกรณ์เรานี่ แสดงว่าเราต้องทำมาอีกตัวหนึ่งเนาะ ไล่คู่กันอะนะ เวลาว่างๆนะ เราขึงตรงกลางนิดเดียวก็ได้พี่บ่าว แล้วก็ไล่ นี่พี่บ่าวก็จะมาไล่ปลาตรงนี้เลยบ่ เอาตรงนี้เลยบ่ นี่นะสิ เอาตั้งแต่ตรงปลายต้นน้ำเลยนะ เขย่าแรงๆหน่อยพี่บ่าว เอาสุดแรงเลย เออ เออ แรงๆหน่อย เออ อะไร ฮะ ฮะ หนูเหรอ หมามันร้องอะไร ฮะ อะไรนะ ฮะ หมาติดบ่วง เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
หมาติดบ่วง
หมาติดบ่วง ไอ้ยา มันคือหมาแท้บ่วงเจ้าเนี่ย หมาติดบ่วง <laughs> FC หมาติดบ่วงหนู เอามันออกหน่อย เอา หมาติดบ่วงหนูเสยเลยนะ FC โอ้โห เกิดเหตุระทึกนะ FC
หมาติดบ่วง
นะ หมาติดบ่วงหนู เปะ ไปดูมันสิ มันเป็นอะไร ตะ ตะ มานี่เร็ว ตะ โอ้ย หาอะไรก็ไม่ได้อะไร หมานี่
มากวนเฉย
มากวนเฉยๆ นี่นะ โอ้ ไล่ปลาเหมือนจะได้แล้วเมื่อกี้นี่ บ่วงหนูบ่นะ
เดี๋ยวมาเอาเผ็ดตรงนี้ มีปลา
เฮ้ย นั่นน่ะ
ตามปลาช่อนนี้ก่อน
นี่นะ FC ก็กำลังหาปลากันอยู่ มันจะคือหรือเปล่าพี่น้อง แต่ว่าอุปกรณ์ไล่นี่ใช้ได้ผลอยู่นะพี่น้อง นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตึกตึกแล้ว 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 ตึกตึกแล้วพี่บ่าว ไม่รู้มันติดหรือเปล่า แต่ว่ามันตึกแล้ว
ปลาเล็กเหรอ
น่าจะปลาเล็ก
ไม่ปลาช่อนดีวะ ช่อนหายเนาะ มีปลา
ผมว่ามันมุดนะ มันมุดดินเมื่อกี้นี่
มีส่วนเลย
อ่ะ ก็รอดูตอนเอาขึ้นนะ FC ทุกท่านนะ